ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรอบแบ่งกลุ่มของศึกฟุตบอลโลก 2022 ซึ่งก็มีโมเมนต์ต่างๆ ที่น่าถูกพูดถึงกันและเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นให้แฟนบอลอย่างพวกเราได้ตื่นเต้นกันทำให้ในวันนี้พวกเราแวดวงฟุตบอลก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับบทสรุปของแต่ละกลุ่มว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มรับชมกันเลยครับ เริ่มกันที่กลุ่ม A กันครับ กรุ๊ปนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่งานที่ยากอะไรสำหรับแชมป์ของกลุ่มอย่างเนเธอร์แลนด์ที่ไม่ได้เจองานหนักอะไรมากนัก และนักเตะที่ต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆสำหรับกรุ๊ปนี้ก็คงเป็นใครไม่ได้นอกจากโคดี้กักโปจากเนเธอร์แลนด์ที่สามารถซัดไปได้ถึง 3 ประตูกันเลยทีเดียว ส่วนที่ 2 เป็นเซเนกัลที่ 3 เป็นของเอกวาดอร์และที่ 4 ของกรุ๊ปก็คือเจ้าภาพอย่างกาตาร์เป็นที่น่าเสียดายมากๆ ที่พวกเขาไม่สามารถหาชัยชนะกับเก็บแต้มได้เลย แต่อย่างน้อยก็ยังมีประตูปลอบใจหนึ่งลูกจากโมฮัมเหม็ดมุนตาลี มาต่อกันที่กรุ๊ป B กรุ๊ปนี้ต้องบอกว่ามันไม่น้อยเลยทีเดียวครับผมสำหรับที่ 1 ของกรุ๊ปก็เป็นไปตามที่ทุกคนคาดการไว้นั่นก็คือ ทีมชาติอังกฤษที่สามารถโชว์ฟอร์มโหดยิงคู่แข่งได้มากถึง 9 ประตูเลยทีเดียว ส่วนที่ 2 ของกรุ๊ปก็คือทางด้านอเมริกา ที่พวกเขาถึงจะไม่ได้มีความหวือหวามาก แต่ก็เก็บผลการแข่งขันในเกมที่สำคัญมาได้ ส่วนที่ 3 เป็นทางด้านของอิหร่าน ถึงแม้พวกเขาจะพ่ายให้กับอังกฤษไปถึง 6 ประตูต่อ 2 แต่พวกเขาก็สามารถชนะทีมชาติเวลส์ได้ 2 ประตูต่อ 0 แต่ก็น่าเสียดายที่นั่นมันไม่พอที่จะทำให้พวกเขาได้ไปต่อในฟุตบอลโลกรอบนี้ ส่วนอันดับที่ 4 ได้แก่ ทีมชาติเวลส์ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีผลงานน่าผิดหวังมากพอสมควรเลยครับ เพราะพวกเขาก็เป็นหนึ่งในทีมที่หาชัยชนะไม่ได้เลยในรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป 4 ก็ถือว่าเป็นกรุ๊ปที่ลุ้นกันมันจนถึงนัดสุดท้าย โดยอันดับหนึ่งของกรุ๊ปก็คงหนีไม่พ้นอาร์เจนตินาที่ถึงแม้จะเปิดมานัดแรกจะมีสะดุ้งไปจากการแพ้ซาอุไปแบบช็อกโลก 2 ประตูต่อ 1 แต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถกลับเข้าสู่เส้นทางของตัวเองได้สำเร็จและจบไปเป็นที่ 1 ของกลุ่ม ส่วนอันดับที่ 2 เป็นทางด้านของโปแลนด์ที่ต้องบอกเลยว่าเข้ารอบไปแบบฉิวเฉียดจริงๆ จากการที่มีลูกได้เสียดีกว่าอันดับ 3 อย่างเม็กซิโก ส่วนอันดับสุดท้ายอย่างซาอุดิอาระเบีย ถึงแม้จะเปิดได้สวยจากการที่เอาชนะอาร์เจนตินาไปได้ แต่สุดท้ายเกมที่เหลือพวกเขาก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ทั้งหมดสำหรับกรุ๊ป D กรุ๊ปนี้อันดับที่ 1 ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมาก นั่นก็คือทีมชาติฝรั่งเศสที่ต้องบอกว่าฟอร์มโหดจริงๆ ถึงแม้นัดสุดท้ายจะแพ้ให้กับทางตูนิเซียไปแบบน่าเสียดาย และนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในกรุ๊ปนี้ก็คงหนีไม่พ้นท่านประธานเป้ไปอย่างแน่นอนที่ทำไปได้ 3 ประตู ส่วนอันดับที่ 2 เป็นทางด้านของออสเตรเลีย ถึงแม้พวกเขาจะพ่ายแพ้กับฝรั่งเศสไปถึง 4 ประตูต่อ 1 ในนัดแรก แต่ในนัดที่เหลือพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนทำให้สามารถเก็บแต้มมาได้ อันดับ 3 เป็นทางด้านของตูนิเซีย แต่ที่น่าตกใจจริงๆ ก็คืออันดับที่ 4 อย่างเดนมาร์กที่ในการแข่งขันครั้งนี้ พวกเขาเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ทำไว้ในรายการยูโรจริงๆ Group of the Death อย่างกรุ๊ป E น่าจะเป็นกรุ๊ปที่มันและเดือดที่สุดของรอบแบ่งกลุ่มเลย เพราะตั้งแต่เปิดนัดแรก ญี่ปุ่นก็สามารถชนะเยอรมันได้แบบพลิกโผ และกรุ๊ปนี้ก็เป็นอีกกรุ๊ปหนึ่งที่ต้องลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายเลย เพราะทั้งเยอรมันกับคอสตาริกาก็มีแต้มที่สามารถลุ้นที่จะเข้ารอบต่อไปได้ แต่ทุกอย่างก็ได้จบลง เพราะญี่ปุ่นสามารถสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้งโดยการชนะสเปนไป 2-1 ทำให้ญี่ปุ่นเข้ารอบไปเป็นที่ 1 ของกลุ่ม ส่วนที่ 2 ได้แก่ทีมชาติสเปนทำให้เยอรมันนั้นตกรอบแรก 2 ครั้งติดในบอลโลกไปแบบสุดช็อกด้วยอันดับ 3 ส่วนคอสตาริกาอันดับที่ 4 กรุ๊ป F นี่ก็เป็นกลุ่มที่พลิกโผแฟนบอลได้ไม่น้อยกันเลยทีเดียว โดยอันดับหนึ่งของกลุ่มนี้ก็คือโมร็อกโกที่ทำผลงานได้ดีมากโดยการไม่แพ้ใครเลย ส่วนอันดับ 2 เป็นของโครเอเชียที่ทำผลงานได้ตามมาตรฐาน ถึงแม้จะไม่ได้หวือหวามากก็ตาม แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเก๋าจากนักเตะที่เข้ามาช่วยทีมได้มากเลยทีเดียว ส่วนอันดับที่ 3 ก็ถือว่าน่าตกใจมากเลยครับ ก็คือทีมชาติเบลเยียมที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังมากๆในฟุตบอลโลกครั้งนี้ และก็ดูเหมือนพวกเขาจะมีปัญหาภายในแคมป์ทีมชาติที่ดูวุ่นวายมากพอสมควร อาจจะทำให้สมาธิของนักเตะนั้นมีไม่เพียงพอเลยตกรอบไป ส่วนอันดับที่ 4 ของกลุ่มนี้ก็คือแคนาดา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่สามารถเก็บแต้มได้เลยในรอบแบ่งกลุ่ม ทั้งที่จริงๆพวกเขานั้นก็ถือว่าเล่นได้ดีมากเลยพอสมควรนะครับกรุ๊ป G ก็เป็นบราซิลที่สามารถเข้ารอบไปด้วยตำแหน่งแชมป์กลุ่ม และอันดับที่ 2 อย่างสวิตเซอร์แลนด์ที่มีแต้มเท่ากัน แต่ประตูได้เสียนั้นน้อยกว่าทัพแซมบ้าที่ 3 อย่างแคเมรูนนัดสุดท้ายพวกเขาสามารถพลิกชนะบราซิลไปได้1-0 แต่นั่นก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเข้ารอบต่อไป ส่วนที่ 4 อย่างเซอร์เบียนั้นที่ทำผลงานได้น่าผิดหวัง เพราะในเกมนัดที่ 2 ที่เจอกับแคเมรูน พวกเขาควรจะปิดเกมได้ตั้งแต่สกอร์ 3-1 แต่พวกเขาก็โดนแคเมรูนตีเสมอและจบเกมไปด้วยการแบ่งแต้มแบบน่าเสียดาย ทั้งที่เซอร์เบียนั้นกุมความได้เปรียบอยู่แล้วแท้ๆ และกรุ๊ปสุดท้ายกรุ๊ป H ที่เพิ่งเกิดดราม่ากันแบบสดๆร้อนๆเลย อันดับหนึ่งของกรุ๊ปได้แก่โปรตุเกสที่โชว์ผลงานได้อย่างคงเส้นคงวา และที่ 2 อย่างเกาหลีใต้ที่ในเกมนัดสุดท้าย พวกเขาสามารถพลิกนรกชนะโปรตุเกสไปแบบสุดดราม่า2-1 ถึงแม้เกาหลีใต้จะมีประตูได้เสียเท่ากับอุรุกวัย แต่ 2 ประตูในเกมนี้มันก็ดีพอที่จะทำให้สามารถเข้ารอบต่อไปได้ด้วยจำนวนประตูที่ยิงรวมกัน 3 นัดไป 4 ประตู ส่วนอุรุกวัยยิงรวมไปได้ 2 ประตูทำให้ตกรอบไปพร้อมกับกาหน้าไปอย่างน่าเสียดาย และเรามาดูผลการประกบคู่ของรอบ 16 ทีมสุดท้ายกันครับ เนเธอร์แลนด์ปะทะกับอเมริกา อาร์เจนตินากับออสเตรเลีย ฝรั่งเศสกับโปแลนด์ อังกฤษเจอกับเซเนกัล ญี่ปุ่น งานหินซัดกับโครเอเชีย โมร็อกโก เจอกับสเปน สวิตเซอร์แลนด์ดวลกับโปรตุเกส และเกาหลีใต้ต้องงัดกับเต็งแชมป์อย่างบราซิล สุดท้ายนี้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนคิดว่าทีมใดบ้างที่จะผ่านทะลุเข้าไปในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ช่วยคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแวดวงฟุตบอลได้นะครับ ขอบคุณครับ